นี่เป็น บ้านอนาถบิณฑิกเศรษฐี เศรษฐีผู้ใจบุญ นายทุนผู้ยิ่งใหญ่ สร้าง สำคัญ งานใหญ่โต เอากินตรงนี้ก็ได้ เอานี่เป็น คนใหญ่ ตัวใหญ่กว่าเนาะเขาอยู่ใกล้ภูเขาหิมาลัย นี่เป็น บ้านของอนาถบิณฑิกเศรษฐี เศรษฐีผู้ใจบุญ ที่ สร้างวัดเชตวันครับ อนาถบิณฑิกเศรษฐีไปค้าขายที่ เมืองราชคฤห์ ก็มีเพื่อนอยู่ที่เมืองราชคฤห์สุดท้ายก็ได้ไปฟังธรรมแล้วก็ได้สำเร็จ โสดาบัน พอสำเร็จโสดาบันแล้วก็จึงนิมนต์พระพุทธเจ้ามา เสร็จแล้วก็ ไปขอซื้อสวนของเจ้าเชษ เจ้าเชษก็บอกว่าถ้าอยากได้ ให้เอาเงิน ไปปู เศรษฐีผู้ใจบุญบอกว่าจัดไป
ปูอะไรคะ
ต้อง ปูพื้นให้เต็มอ่ะ
เริ่มถามเก่งแล้ว
สุดท้ายก็ได้ ไปปู18 โกด
โอ้18 ล้านบาท
180 ล้าน
ปูตรงนี้เหรอคะ ที่วัด
ที่วัดเชตวันนี้บ้านแกยังปูทำไม <laughs> เสร็จแล้วก็
ไม่เป็นไร
ไปสร้างอีก18 โกด ฉลองอีก18 โกด
โอ้
หนุ่มคำนวณดิ18 18 18
3
<laughs> เอาเลยวัยรุ่น
18 18 5
เอาต้องใช้ <laughs> อย่าไปใช้ดิแม่
540
ในข้อสอบก็ไม่มีแน่น่ะนะ
54 54
540 ล้าน
54 ร้อยบาท
500เท่าไหร่
540
540ร้อยล้านบาท
500
580 32 ล้าน ก็คือ
ไม่พระอาจารย์บอก18คูณ18คูณ18
เอาก็โกดหนึ่งมันก็10 ล้าน
18 โกดก็ 180
18 โกดเป็นเท่าไหร่ ก็180 180 3อันก็เท่าไหร่
540
ก็500กว่า
18คูณ
540 ล้าน
อันนั้นเป็น
<laughs> วัยรุ่นยังไม่ได้ วัยรุ่นขนาดมีตัวช่วย
กดไม่ถูก
ก็คือ ใช้เงินเป็นจำนวนมากครับ ทีนี้ ปัญหาไม่ได้อยู่ตรงนั้น ปัญหาที่ ทั้งที่อนาถบิณฑิกเศรษฐีเป็นคนสร้าง น่าจะเป็นวัด ชื่อว่าวัดอนาถบิณฑิกเศรษฐี แต่ทำไมจึงเป็นชื่อว่า วัดเชตวัน วัยรุ่นช่วยกันทำมาหากินบ้าง
อาจารย์หันมาทางนี้บ้างก็ได้
หมดเลย
หันมาทางนี้แล้ว
ไม่เอาไว้อื่น
โอ้นางนั้นเอาไว้นั่นนะเอาไว้เก็บไว้ก่อน เก็บกูไว้ก่อน
เก็บกู
เก็บกูไว้ อย่าเพิ่งเอาอย่าออกมาเลย เดี๋ยวมันจะเป็นพระหลอด คือว่า เจ้าเชษเนี่ยครับ ปูไปจะถึงประตูเนี่ย แกก็เลยบอกว่า ขอเถอะ ขอเถอะ ขอให้เจ้าข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมแค่นี้ ขอชื่อหน่อยขอชื่อหน่อย ก็เลยตั้งชื่อว่าเชตะ
เชตเตา
เชตะวันคือสวนของเจ้าเชตเนี่ย ตั้งที่อนาถบิณฑิกเศรษฐีเป็นคนสร้างนะ ดู
เคลม
พอมาถึงประตูพอเถอะพอเถอะขอด้วยขอด้วย เลยตั้งชื่อว่าเชตวัน
อ่า
จากนั้นอนาถบิณฑิกเศรษฐีก็ได้ ทำบุญทำทานครับ พระมาที่เนี่ยวันละ 2,000 3,000 รูปครับมาแล้วก็ในบ้านนางวิสาขา ก็มาพุทธบริเวณเศรษฐีกับเนี่ย ก็จะทำบุญ เสร็จแล้วเนี่ยทางด้านหน้านี่ก็เป็นโรงทาน อนาถะเนี่ย อนาถะก็คือ ตั้งโรงทานให้แก่อนาถะก็คือคนอนาถาเนี่ย แต่ก่อนเขาไม่ได้ชื่อว่าอนาถานะ ไม่ชื่อว่าอนาถบิณฑิกเศรษฐีนะ แต่มหาราชเราเป็นไงแล้ว <laughs> ชื่ออะไร สุทัศน์ ถูกต้องไหมครับ เห็นไหม นี่เขาเรียกว่าธรรมะธรรมโม เสียงตัวจริงเสียงจริงนะนี่ ชื่อว่าสุทัศน์ครับ
มหาราช
นี่มหาราชตัวจริงนี่
เออ
พุทโธธัมโมสังโฆ
เออที่เก่าของตัวหรือเปล่าที่
ฉะนั้นเนี่ยอนาถะก็คือเป็นผู้ที่ให้อาหารแก่คนยากไร้ จึงตั้งชื่อว่าอนาถบิณฑิกเศรษฐีนะครับ แล้วก็ทำโรงทานแล้วมีลูกสาวอยู่หลายคนนะสามคนหรือสองคนเนี่ย อีกคนหนึ่งเนี่ยตายก็เศรษฐีนี่เสียใจมากครับ แต่อีกคนหนึ่งชื่อว่านางอุตลา ไปแต่งงานกับเศรษฐีที่เมืองราชคฤห์แต่ว่า
ลากมาเลย
นางไม่ได้ทำบุญ ก็เลยส่งไลน์มาบอกพ่อว่า
ส่งไลน์ด้วยสมัยนั้น นกพิราบ
<laughs> พ่อหนูเนี่ยอยู่เมืองราชคฤห์แคว้นโกศลเนี่ยทำบุญตลอดเวลาแต่ว่ามาอยู่เนี่ยไม่ได้ทำบุญ พ่อก็บอกว่าไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวพ่อจะโอน State Bank of India เอาเงินไปให้
สด
ไปจ้างนางสิริมาครับ
อ๋อ
วันละ 1,000 ครับ
มานอน
เป็นเวลา3 เดือนนะครับ หมดเท่าไหร่ไม่อั้นจัดไป
จ้างนางสิริมายังไง
เอาอันนี้ก็นางก็ยังไม่รู้อีก <laughs> ศิลโมสองนั่นนี่
จ้างมานอนกับสามี
<laughs> ก็คือจ้างหญิงงามเมืองเนี่ยไปอยู่กับสามีเพื่อตัวเองนั่นจะได้ทำบุญทำกุศล
อ๋อ
ใครจะทำอะไรก็ทำไปนางก็ทำบุญตลอด3 เดือนนะ
อ๋อ
จนนางสิริมาเนี่ย
เก็ต
เข้าใจผิดนึกว่าตัวเองเป็นเจ้าของบ้านเอาน้ำไปราดนะครับ
เมีย เข้าของบ้าน นำกฎ
ประวัติมันเยอะอาตมาไม่เล่าอ่ะ
เออ
จากนั้นเศรษฐี
เล่าแล้วในรถ
<laughs> มัน เล่าแล้วแต่นางไม่ฟังเอง
อาจารย์เล่าแล้ว
เล่าแล้ว เสร็จแล้วนี่ก็นาถามิกเศรษฐีก็ มีลูกชายคนหนึ่งเล่าไปแล้ว
หมดแล้ว
ขนาดอาตมายัง remember เลย
อะไร อยู่ใกล้ฟังไม่รู้เรื่อง
ดีแล้วอย่าไปรู้เลย
โอเค ข้ามไปได้ไม่เป็นไร
ใกล้เกลือกินดัง
เออ เผื่อมีเวลาไปเจดีย์
จับเกียร์ไปกินเลย สุดท้ายนางก็เอาไม่ใช่นาถามิกเศรษฐีเนี่ย จ้างลูกชายนะครับไปฟังธรรมคุณแม่เขาไม่ทำนะ
อืม
เห็นว่าคุณลูกสะกิดแม่มาแม่แม่อยากมาอินเดียว่ะ <laughs> บุญพร้อมขนาดนี้สะกิดแม่เลยครับไม่ลูกเนี่ยไม่ธรรมดาไม่รู้หนุ่มนู้นก็หนุ่มนี้นะ
อืม
หนุ่มไหนยกมือขึ้น เนี่ยครับน่าสรรเสริญนะ วัยรุ่นขนาดนี้นะครับ
ใช่
หายากนะที่จะสะกิดแม่อยากมาอินเดีย ใครบอกไม่มีใครบอกอยากจะมาเองครับ
อืม
ปกติก็มีแต่รุ่นนั่นแหละสว สาวขึ้นตามบันได สาวขึ้นตามบันไดเลย
ทำท่าดิ
นั่นเห็นไหมนี่ อันนี้ถือว่าสุดยอดเลยหนุ่มนี่ อนาคตสุดยอดเลยว่าเป็นกุลบุตรเป็น ลูกที่ดี สะกิดแม่แม่แม่จะไปอินเดีย
อย่างนั้นต้องมาอีกหลายรอบใช่ไหมคะอาจารย์
อยากไปไหว้พระ คือมีรอบแล้วขายังมีสองขาโยมเก้ามีกี่เก้า 9 9 9ฉะนั้นต้องมาถึง9 ครั้ง
อืม
นะคะ รับไป
ได้นะ ดังนั้นในการที่
ลุมพินี9 รอบ
ลูกเศรษฐีนี่จ้างลูกไปฟังธรรม
อืม
ฟังจน มาถึงบ้านเนี่ยขอเลยขอเงินเลย 1,000 เนี่ยพ่อเอาเงินมาเลยพอสำเร็จโสดาบันเนี่ย อย่าเพิ่งให้นะ อายพระพุทธเจ้า
อ๋อ
อายพระพุทธเจ้าโสดาบันนี่จะยิ่งใหญ่กว่าครับจนเศรษฐีนี่ทำบุญจน เหลือแต่น้ำผักดองสุดยอดแต่ว่าสุดท้าย เทวดาก็ให้นางก็ให้เศรษฐีเนี่ย ยกเลิกการทำบุญแต่ว่าเศรษฐีก็ไม่ยอมเพราะว่า พระโสดาบันเนี่ยจะไม่เชื่ออะไรที่มันแบบไร้สาระนิยม ดังนั้นพระโสดาบันเนี่ยจะตั้งมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และมีศีลบริสุทธิ์ครับ เมื่อทำบุญทำทานก็ไม่เชื่อฟังในเทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ
อืม
เขาไล่เทวดาหนีไป เศรษฐีเทวดาก็ไปอยู่ที่ไหนก็อยู่ไม่ได้ พออยู่ไม่ได้ก็ไปหาท้าวสักกะท้าวสักกะก็บอกว่า เราจะช่วยท่านได้ก็คือหนึ่ง เงินที่เขายืมเศรษฐีไปเนี่ย7 โกฏให้เอาคืนมาแล้วก็อยู่ที่แม่น้ำอจิรวดีนั้น7 โกฏแล้วก็ฝังอยู่นั้นอีก7 โกฏครับให้เอามาใส่เนี่ยขุมทรัพย์เนี่ย3 หม้อ3 ลังเนี่ยให้เต็ม พอเต็มเสร็จแล้วก็ ไปขอขมา ดังนั้นเศรษฐีเนี่ยถือว่าเป็น ผู้ที่ยิ่งใหญ่มีความสำคัญแล้วก็ทำบุญพุทธศาสนา อันนั้นเรามาก็ให้ได้เรารู้ว่า เป็นบุคคลสำคัญ เลยนี้ไป1 กิโลครับเป็นวัดบุพารามแต่เราไม่ได้ไปหรอก อันนั้นก็ถือว่าเรามารู้มาเห็น จะได้ รู้และเข้าใจว่าบ้านเศรษฐี เป็นผู้ที่มีความมั่นคงในพระรัตนตรัยเป็นผู้ที่ หนักแน่นในพระพุทธในพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ สร้างวัดเชตวันซึ่งมีอานิสงส์มากครับ อันนั้นอาตมาเนี่ยจะทำบุญจะเน้นอยู่3อย่างครับ1คือ วัดครับ ที่ธรณีสงฆ์เนี่ยมีอานิสงส์เยอะครับ2พระอรหันต์3เงินมูลนิธิครับ เงินมูลนิธิมันไม่เยอะแต่ว่ามันจะน้ำซึมบ่อทราย มันจะได้มาตลอดอาตมาจะทำอย่างนี้นะครับแล้วก็ที่อาตมาเอาพระไปที่หลวงพ่อเมตตากับหลวงพ่อองค์ดำไปที่สกลนครนะฮะ ก็คือมันก็คงอยู่ได้หลายพันปีครับ ถ้าโยมกราบเมื่อไหร่อาตมาก็จะได้บุญกราบหนึ่งไล่หนึ่งไล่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  จากนั้นก็ เราก็ได้มารู้มาเห็นนะใครจะอธิษฐานใครจะนั้นก็ถ่ายรูปก็ตามสบายแล้วจะไปบ้านนางวิสาขาโน่นนะไป อนาถบิณฑิกเศรษฐี